เออ สบายดี เนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือน อันน่ะกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ Ici, c'est Udon, la ville de Udon de Thailand. Aujourd'hui, c'est le vingt-quatre septembre deux mille vingt et un. Today is twenty-four September twenty twenty-one. Here is City of Udon, the Thailand of Thailand. พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวอยู่ต่างประเทศชาวลาวอยู่ สปปลาว ชาวโลก เพื่อไปเนาะการแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยน ข่าวสารเกี่ยวกับการระบาดโควิด สิบเก้า เนาะ ว่าก็ว่าคือ อยู่อุดรก็ถือว่า มือหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่า เนาะร้อยกว่านิดๆหนองคายก็สิบกว่านี่แหละ หัวสิบเนาะ อันขอนแก่นก็ ร้อยกว่าคือกัน เนาะ ถือว่า มัน ตัวเลขลดลงแล้ว แต่ว่าอันเรื่องการ มาตรการเพิ่นก็ได้ผ่อนผันมาแล้ว เนาะห้างเฮิงเพิ่นก็ให้เปิดร้านอาหารเพิ่นก็ให้เปิด ได้กินได้เลาะได้แต่ว่าให้ ฮอดตั้งแต่อัน อันเก้าโมงแลงเนาะแล้วก็ให้เช้าการสัญจรเนี่ยฮอดสิบเอ็ดโมง ก็ให้เช้า เนาะให้หยุด จนฮอดสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าอยู่ก็สัญจรได้ตื่มอีกอยู่เฉพาะอยู่อุดรเด้อ นี่นะ ก็ถือว่า มีแต่เอ่อผลผ่อนผันหลายแล้ว ร้านอาหารนี่เพิ่นให้เปิดแต่ว่าเพิ่นก็ อันนั้นเลือกเพิ่นก็ให้อันนั้นจำกัดเรื่องตั้งนั่งว่า ให้ลดลงว่าซั่นเอาไป ตั้งนั่งคนเดียวบ่นั่ง นั่งคนเดียวนี่มีหลาย คันสองคนเพิ่นก็มีผ้ายางกันไว้ คันแบบครอบครัวเพิ่นก็มีผ้ายางกัน ไว้หั้นแหล้ว นั่นน่ะ แบบครอบครัวก็ต้องได้นั่งแบบ โต๊ะสองคนแล้วก็เอาผ้า เอาผ้าอันนั้นเอา ผ้ายางใสหั้นนะ กันไว้เด้ เพื่อบ่ให้ใกล้ชิดกัน งั้น นำทองนำทางร้านอาหารนี่ก็สบายแล้วเพิ่นเห็น นั่งอยู่นอกอยู่หยังกินอันถ้านั่งอยู่นอกมันก็ เงื่อนไขมันก็สะดวกเพราะว่า อันคันนั่งอยู่นอกมันมันโควิดมันก็ มันก็หาสิว่ามันก็บ่ อัน บ่ระบาด ไป คันอยู่ห้องแอร์นี่นะเพิ่นสำคัญเพิ่นจะค่อยว่าให้นั่งห่างกัน กินหั้นนะ แบบนั้นแหละ นี่แหละตัวเมืองอุดรนะ ถือว่ารถก็ถือว่าหลวงหลายขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้เห็นนำกันเนี่ยตัวจริงนำกันจั่งซี้แหละ เนาะ การ ชีวิตการเป็นอยู่เดะ นั่นน่ะ ทำมาหากินเดะ คันเราบ่ทำมาหากินมันท้องแห้งตายเดะ ปีปลายเกือบสองปีแล้วนะให้กักกันว่านไว้ทำมาหากิน แต่เขาจำเป็นแล้วที่ ถือว่ายอมยอมอยู่กับ มันอยู่กับโควิด สิบเก้า แต่ว่าต่างคนต่างอยู่ หมายความว่าบ่ให้มันมาติดเรา ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือล้างตีนมัน ล้างมือเนาะ ล้างมือล้างตีนนั่นแหละแอลกอฮอล์ติดติดตัวไปตลอดเนาะ บ่ให้ลดละมีอย่างน้อยหนึ่งจับอย่างน้อยหนึ่งเราก็ฉีดใส่มือใส่หยังไปโลด ที่เราสัมผัสหั้นน่ะ อาจจะค่อยว่า เขาเจ้าก็มีสติส่วนหลายนะ เดี๋ยวเบิ่งนำหอนำทางเขาเจ้าก็เป็นว่าสวมเนาะกากอนามัยอยากว่า อยากว่า เก้าสิบเก้า เนาะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นแหละ พวกบ่ใส่อันพวก อันน้องเทื่อเขากินข้าวกินหยังเรือ เขาบ่เขา บ่ได้ไปไกลนะ อันนั้นแหละ แต่ว่าได้แล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะ เจ้าเข้มงวดก็แท้ๆเพราะว่าใครบ่เข้มงวดถูกปรับใหม่เด้ สังคมรังเกียจพร้อมเด้ อ่าน เนาะ นี่เป็นถนนโพสีเด้อ ใจกลางเมืองอุดรแล้วนี่นะ ถนนเก่าแก่ที่สุดของ จังหวัดอุดรนั่นเนี่ย แต่ก่อนนี่ถนนตัวนี้นี่ก่อนโควิดนี่ถนนตัวนี้นี่ ติดตลอด ยามเที่ยงยามบ่ายสามโมงอย่างซี่นี่ ตอนนี้นี่บ่ายสามโมงนี่ เด็กน้อยเลิกโรงเรียนได้หยังได้ มันก็ติดเลิกกอกเลิกการเดี๋ยวนี้เด็กน้อยมันบ่ได้อัน อันน่ะมันบ่ได้อันเข้าโรงเรียนยัง ยังออนไลน์อยู่ จึงค่อยว่ารถก็บ่ค่อยติดมันติดก็ติดซ้ำนี้แหละซ้ำนี้ก็ถือว่า ดีแล้วนี่นะ คันว่าก่อนโควิดนี่โอ้ยบ่อยากมาซ้ำถนนโพส หาวิธีเลี่ยง ไปทางอื่นพุ่นเพราะมันติดพิลึกมันมีหลายไฟแดง มันจอดอยู่ไฟแดงก็พอแห้งแล้ว ไฟแดงพอแห้งแล้วมันติดน้ำไฟแดงหั่นแหละมันหลายไฟแดงโพด ปั๊บพอพูด สี่สี่แยกไฟแดงเลยเด้พูดสี่แยกไฟแดงเลยเด้ ก็เรียกว่าติดแต่คนก็ต้องมาเด้ ผู้ใดค้าขายอยู่แถวนี้เขาก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเฮานี่อยู่เขาเขาที่ผ่านเนี่ยเขาก็พยายาม พยายามหลีกหลีกไปถนน อันน่ะอันน่ะอิหยัง อันหลีกไปทางถนนนึงอันทางเฮียนเข้าโรงเรียนเก่าอีกแล้วถนนนี่หยัง เอ่ออิหยังสุข สมสุขบ่อิหยังแหละ คันถนนนั่นน่ะอิหยัง ถนนไปอันนั้น อันนั้น ทุ่งศรีเมืองหั่นก็อันนั้นใครแด่เท่านั้นแหละ มันทางบ่ยาวมันไปแล้วมันก็ได้แวะ คือเก่าหั่นน่ะ มันถนนบ่ยาว อันนั้นหลีกเลี่ยงได้แห่งดีถนน อันโพสีนี่นะ ก่อนโควิดเด้ เดี๋ยวนี้หั่น ในช่วงโควิดนี่ก็ซ้ำนี่แหละ ก็ถือว่าพอไปพอมาพอได้ บ่ฟ้าวบ่ฟังคันถ้าผู้ใดบ่ฟ้าวบ่ฟัง นี่ถือว่าวิถีชีวิตของ ชาว อันนั้นน่ะอุดรเนาะชาวเมืองอุดร ที่ว่า ดำรงชีวิต ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันไปเลย สิแหล้ว มันหลายสี่แยก ไฟแดงนี่นับแต่ส้นเมือง ส้นเบื้องนั่นส้นต้นก็หาส้นปลายก็สิมีอยู่ซาวไฟแดง นี่มันก็ติดนี่นะ นี่เทื่อติดไฟแดงอัน สิบเทื่อแดงจึงค่อยวิด อันสิบแดงเทื่อหนึ่งอะนะ ต้องเขียวหันสิบเทื่อจึงค่อยได้วิดเท่าเฮาได้ไป คือมันติดติดมาพอๆนะ เดี๋ยวนี้เด้มันก็สบายไปแล้ว นี่นะ เอ้าขอยุติเท่านี้เนาะ YouTube เนาะ บริษัทพร มีพี่น้องชาวลาว สักแข็งแฮปัดจักโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อ